สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอมาชวนเพื่อนๆทำ กับข้าวกัน <laughs> ทำกับข้าวไม่ได้ทำอะไรนะคะทำยำขนมจีน ก็ อยากกินอะไรที่มันแบบของลุงฮันกินอะไรสวัสดี ของลุงฮันกินสลัด พรุ่งนี้แกก็จะกินต่อ ของลุงฮันกินสลัด นะ แล้วก็ มาทำยำขนมจีนค่ะ ก็เอาอาหาร เอาน้ำจิ้มที่เอเหลือเมื่อวานนั่นแหละเอก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้แล้วก็เอาออกมา วันนี้ก็นึกอยากจะกินยำ ขนมจีนขึ้นมาอีก เพราะว่ากินอะไรเอก็ไม่พ้นเส้นนะคะเพื่อนๆนะต้องขออภัยด้วยกินอะไรเอก็จะไม่พ้นอาหารแบบนี้แหละ เพราะว่า จะไปอาหารอื่นไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวขนมรอแป๊บนึง อย่างพวกแคบหมูอะไรอย่างเงี้ยก็ นะคะ รอแป๊บหนึ่งรอกระบวนการเขาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นะว่าทำยังไง ส่วนผสมมีอะไรบ้างเราผสมไว้หมดแล้วค่ะ อันนี้คือ นี่คือแตงกวานะคะ เอสับนิดหน่อยนะคะ แล้วนี่ก็จะใส่ กระชายลงไปหน่อย แล้วก็เอ่อ มะเขือเทศ อันนี้ก็คือว่า แทนกระถินนะคะ จะอมยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวค่อยไปล้างนะคะ แล้วก็นี่ ที่เราทำน้ำจิ้มไว้เมื่อวานนะคะ เพื่อนๆ เราก็ มี น้ำจิ้มแล้ว เราเทเส้นลงไปเลยค่ะ เทเส้นลงไปก่อนเลย พอเทเส้นลงเพื่อนๆเห็นเปล่า พอเทเส้นเสร็จนะคะ มา ก็เทน้ำจิ้มลงไปค่ะ เทน้ำจิ้มใส่ลงไปอะไรก็ได้ เพราะน้ำจิ้มเราผสมไว้ เออเมื่อวานแล้วอะค่ะ นะคะเพื่อนๆ น้ำจิ้มนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราผสมเรากินเมื่อวานแล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นมาไว้อะนะคะ ผสมเสร็จ ก็ขอใส่กะปินิดนึงนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยังไม่เค็ม เอ๊ก็จะขอใส่กะปินิดนึง นะคะ ผักเรามีเยอะแยะเลยค่ะ เราจะกินผักอะไรก็ได้ เอ๊ว่าเส้น พอดีชอบกินอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ อืม ก็ใส่ ไว้ลงไป เดี๋ยวจะเอากะปิมาใส่ นะคะ กะปิที่ดำมันนั้นละค่ะ แต่ว่า เอ๊ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะเพื่อนๆ ใส่กะปิลงไป ใครชอบมากก็ใส่มากนะคะใครชอบน้อยโอ้ sorry ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยนะตาม ตามใจเพื่อนๆเลย นะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แต่ว่าเราจะมีการใส่ผักเพิ่มอีกนะคะ ยำขนมจีน นะคะก็นี่ผัก เนี่ยค่ะผักอะไรเอ่ย ผักเมื่อวานนี่แหละค่ะ ผักเมื่อวาน เมื่อวานที่เอเอาทำเอาไว้นะคะเพื่อนๆคือหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้เขาเรียกหน่อไม้ฝรั่งไม่ใช่หน่อไม้ดองนะเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะเพื่อนๆก็ตัด นะคะ โอเค ตัดได้ยัง ตัดได้แล้วโอ้ยยังเหลืออยู่ เดี๋ยวก็เอาอันอื่นมาใส่ด้วยนะคะ ถั่วฟูค่ะ ถั่วฟูค่ะเพื่อนๆนะ โอ้ตัดใส่ลงไป นี่ เห็นไหม นี่ แค่นี้ก็ได้ เพื่อนๆจะเอามะนาวเพื่อนๆจะ บีบมะนาวใส่แบบเพิ่มรสชาติความเข้มข้น ก็ได้นะตามใจเพื่อนๆนะ ส่วนอีกขอนิดนึง นะ ยำตรงนี้ก็กินตรงนี้แหละค่ะ ตอนนี้ไม่ไปกินตรงไหนเรากินตรงนี้แหละ นะคะเพื่อนๆ นี่ ถามต้องใส่อะไรไหมไม่ต้องใส่อะไรหรอกค่ะเนี่ย ยำยำแค่นี้ เพื่อนๆชอบปลาร้าก็ใส่ปลาร้านะแต่ส่วนเอเอใส่กะปิแล้ว เอใส่หอยด้วยหอยวันนั้นที่เหลือเอใส่ตู้เย็นเอาไว้ ไม่ใช่ใส่ช่องธรรมดานะเอใส่ช่องฟิตเอาไว้แล้วเอก็เอาออกมา เราต้องใส่ชูรสแล้วก็ ใส่ชูรสครึ่งช้อนชา ก็ใส่น้ำตาลกับ ใส่น้ำตาลกับ มะนาวอีกนิดนึงนะคะ ใครไม่ใส่น้ำตาลก็แล้วแต่นะ คือถ้าถ้าคนอีสานเขาจะไม่ค่อยกินน้ำตาลกันนะคะ เอก็คนอีสานเหมือนกัน แต่ว่าโซนเอเขาจะกินน้ำตาลกัน บางโซนเขาก็จะไม่กินน้ำตาลกันนะคะเพื่อนๆ บางโซนเขาก็จะไม่กินน้ำตาล ถามว่าพอดีไหม พอดีแล้วค่ะ แต่เพียงแต่เอรสชอบรสชาติเข้มข้นอ่ะ ชอบรสชาติเข้มข้น อุ้ยมะนาวไม่มีน้ำเลย ขนาดเราเลือกแล้วนะ เราเลือกพลาดอ่ะ เนี่ยบีบเท่าไหร่ก็ไม่มีน้ำเลยค่ะ <laughs> เราเลือกมะนาวพลาดไปลูกหนึ่งค่ะเพื่อนๆ มีผักเยอะแยะมากมายไก่กองเลยค่ะ เอาผัก เดี๋ยว ผัก ยำขนมจีน ชิมดูสิ อืม อร่อย ใส่กระชายลงไป อืม อร่อยแล้ว ไปอ่ะ อืม ยำขนมจีนใส่กระชายนะ อร่อยค่ะเพื่อนๆลองดูนะ ลองดูกัน เดี๋ยว เราอยู่เมืองนอกเราก็กินอย่างนี้นะคะ เราไม่อายหรอก เพราะว่า เรากินแบบ เรียกเรียกได้ว่าอันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัดนะคะเพื่อนๆ เราไม่ใช่มีกินมี ถามว่าสตอมีไหมสตอมีนะคะเพื่อนๆ มันอยู่ในตู้เย็น ถ้าไม่งั้นเราก็จะไม่ ไม่มีเก็บ ไม่มีเก็บ มีมีเหลือนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรากินแบบฟุ่มเฟือยอะนะ เนี่ย เสร็จแล้วค่ะ ยำมะม่วง เอ้ย ยำมะม่วง ยำ เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเคลียร์ เดี๋ยวมากินตรงนี้แหละ มาเด้อค่ะเพื่อนๆ กินกัน <laughs> เห็นเปล่า เห็นเอเปล่า เอก็ไม่อยากจะไปทำอะไรมันมาก ยำขนมจีน สูตรเร่งรัด <laughs> นะคะ รอบดึกแล้ว <laughs> มาค่ะเพื่อน กินอย่างนี้แหละ เราอยู่ต่างประเทศ ใครเขาจะว่ายังไงก็ช่าง เราก็กินอย่างนี้แหละ ถ้าเราไม่ประหยัดเราก็ไม่มีเงินเก็บนะคะเพื่อนๆ ชีวิตคนเรา มันไม่แน่ไม่นอนนะคะ มันมีขึ้น มันก็ต้องมีลง แต่ว่ามันอยู่ที่ว่า เราจะรักษาเสถียรภาพ ความเป็นอยู่ ให้ไม่ได้ไม่เดือดร้อนขนาดไหน อะไรเนี่ย เราต้อง เราต้องเป็นคนดำเนินการเองเนาะ อย่าให้ใครมา ดำเนินการไม่ได้ เพราะว่า เราเป็นคนใช้ชีวิตของเราเอง ถามว่าสตอมีไหม สตอมีค่ะ สตอมี แต่ผักเยอะ ผักเยอะแล้วก็เลยไม่เอาออกมา สตอที่หิ้วมาจากบ้านอะ ถามว่ายังเหลืออยู่ไหม เหลืออยู่
Ga je nou wat daar eten?
อืม นี่ก็
Nee, zo strange.
Ik heb honger, pa.
Ja, maar dan kun je toch binnen eten?
Oh, ik doe voor lai.
Oh, oké, then I say nothing.
Ja?
Yeah. I was thinking so strange.
ลุงฮันก็บอกว่าทำไมมากินตรงนี้ทำไมไม่ไปกินตรงนู้น
Ja.
เราบอกว่าตรงนี้มันชัด มีการมาบ่นเรา That is better for camera. Yeah.
Mm.
ต่อไปก็จะมานั่งกินในครัว อีแจ๋วคนครัว
Je daar in een klein bakje, hè?
อืม
Een small one, hè?
อืม
Ah, waarvoor heb je geen ei erin gedaan?
What?
Je vergeet.
What?
Ei.
What we?
Voor de salad.
Oh, I forget, sorry. Why you not tell me?
Ah, I think too, I see now. Okay.
<laughs> ลุงฮันเขากินสลัดเสร็จบอกทำไมเธอไม่ใส่ไข่ให้ฉันอ่ะฉันก็ลืมอ่ะทำไมเธอไม่บอกฉันก็บอกแกก็ลืม กินช็อกโกแลตอีกแล้ว no no ช็อกโกแลตประจำค่ะ เป็นเบาหวานยังจะกินดื้อมึนด้วย
Die. Die nemen we mee naar Thailand, hè?
ยะ
Ja?
อืม
Not forget, hè?
อืม ไม่รู้เอกินแล้วเอลง YouTube เพื่อนๆจะเบื่อเอบ้างบางบางทีเอก็เกรงใจไม่อยากลง ไม่อยากลงก็บางทีก็สงสารเพื่อนๆที่เขารอดูกัน บางทีเอก็ลงเยอะเกิน ลงบ่อยไปมันก็ไม่ดีเนาะ เพื่อนๆจะจะเบื่อกันได้อะไรอย่างเงี้ย แต่สงสารเพื่อนๆบางคนอะเขาเขารอดูล้างมือแล้วก็มากิน เพราะว่าอะไรมันแสบมือ เขารอเพื่อนๆบางคนเขาก็รอดูกันอยู่เอก็สงสารเนาะ บางทีเอก็เกรงใจก็ไม่อยากจะลง อยากจะเอา ลงวันเว้นวัน บางทีก็ เฮ้ยสงสารเพื่อนๆที่เขายังรอ อืม ก็เลย เอานะลงไป นะต้องขอโทษเพื่อนๆบางคนที่ เอลงบ่อยด้วยนะลงถี่ไปอะไรอย่างเงี้ย เผ็ด <laughs> เผ็ดค่ะเพื่อน ไม่ใช่ จะเผ็ดกระชายเปล่า มันกระชาย กระชายนี่เผ็ดจริงๆนะเพื่อน ถ้าได้กินกับขนมจีนนะหืม ถ้าเอาไปต้มนะเพื่อนอร่อย มาแล้วเผ็ด ขอล้างมือก่อน เผ็ดมากๆค่ะเพื่อนๆ เอานี่มายำกินต่อ แก้เผ็ด ไหน เราชอบกินอันเนี้ย แก้เผ็ดค่ะ กินเผ็ดมันก็ทำให้อ้วนนะเพื่อนๆมันไม่ไม่ได้ผอมนะ เผ็ดแล้วก็หานู่นหานี่กินไง เขาเรียกอะไรเนี่ยหม่ำใช่ไหม หม่ำ หม่ำ ซื้อที่ตลาดนัด สามอันสิบยูโร มันก็เผ็ด เผ็ดอะไร ไปกระชาย ไม่ไหว ถามดีว่า กินหมดไหมกินหมดอ่ะ อืมอิ่มละ อิ่มละ อยากกินน้ำเต้าหู้อ่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่กดติดตาม และ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา by Pink เอฝากกดติดตามช่องลุงฮันด้วยนะคะ ชื่อครัวแดนหรรษา by ลุงฮัน ก็จะมีการทำกับข้าว อาหารต่างๆของลุงฮัน แล้วก็จะมี การพูดคุยลุงฮันอยู่ในช่องของแกนะคะ ชื่อครัวแดนหรรษา by ลุงฮัน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย